นี้มากๆเลย แต่ก่อนอื่นค่ะคุณแคทคะพอดีว่าฟอร์จูนเนี่ยเห็นคุณแคทมาก่อนเริ่มงานด้วยใช่ไหมคะในครั้งนี้ค่ะคุณแคทคะภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาแห่งนี้เนี่ยเขามีการเนรมิตนะคะดินแดนแห่งสรวงสวรรค์แบบนี้นะคะเรียกได้ว่าทั่วทุกพื้นที่ในศูนย์การค้า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คุณแคทลองไปเดินชมมาบ้างแล้วหรือยังคะ
ค่ะ ได้ไปเดินชมบ้างแล้วอะค่ะสวยงามจริงๆเลยนะคะแล้วก็ที่ประทับใจที่เห็นแล้วก็แบบชอบมากๆก็คือ
ค่ะ
อุโมงค์ กล้วยไม้
ค่ะ
ซึ่งแบบสวยงามมากๆจริงๆเลยอะค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ เพื่อนๆที่ได้มาเดินในห้างแห่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนานๆทีก็จะมีอะไรสวยๆงามๆให้ได้มาชมกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ก็สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายมุมนะคะที่มีนะคะหลากหลายท่านเนี่ยไปถ่ายภาพเก็บความประทับใจกันค่ะคุณแคทและในช่วงนี้ค่ะไม่ทราบว่าคุณแคทอยากจะฝากผลงานหรือว่าอยากจะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านที่ติดตามหรือว่าแฟนคลับของคุณแคทไหมคะบางท่านเนี่ยอาจจะอยากสอบถามว่าตอนนี้เนี่ยคุณแคทมีผลงานอะไรที่ดิฉันสามารถที่จะดูหรือว่าอยากจะไปชมหรือว่าคอนเสิร์ตใกล้ๆนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะก็ตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่วันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะมีศิลปินมากมายเหมือนกันนะคะก็จะย้อนยุคกลับไปเป็นยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ dance กันกระจายเลยนะคะที่ไบเทคนะคะแล้วก็ ละครเรื่องใหม่ก็จะเปิดกล้อง